ทำบุญยุคโควิด ไม่ต้องไปเอง แต่รับบุญเน้นๆ โรงแรมไชน่าทาวน์มีบริการดีๆแบบ New normal ที่เราจะเป็นตัวแทนลูกค้าไปทำบุญ พร้อม ห้า บริการดีๆจากเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพอาหารดี ปรุงใหม่วันต่อวัน สติ๊กเกอร์ ระบุชื่อลูกค้าติดกล่องอาหาร ทำป้ายชื่อ ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าในรูปแบบ E-card และ VDO เป็นตัวแทนถวายข้าว กรวดน้ำรับพรในนามลูกค้า สุดท้ายเราสามารถเพิ่มเติม พานดอกไม้ธูปเทียน จัดชุดสังฆทาน และอื่นๆที่ลูกค้าต้องการ อยากทำบุญแต่ไม่อยากออกจากบ้าน เรียกใช้บริการเราสิคะ สนใจติดต่อทาง ไลน์ Official at Chinatown Hotel ท้ายนี้ขอร่วมอนุโมทนาบุญ และขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ